ครับนี่เขาเรียกคลองอะไรนะ
คลองระบายน้ำคลองทิ้งน้ำอ่ะ
คลองทิ้งน้ำนะ
ค่ะ
เป็นตลาดใหญ่
นี่มันล้นบ้างไหม มีล้นไหม
คลองของทางอบจเนี่ยดำเนินการไปถึงแล้วครับ
ครับก็คลองเส้นนี้เป็นคลองระบายน้ำของชลประทานนะครับมาจากสำชุกแล้วก็สุดที่ยางยี่แสที่อู่ทองนะครับก็ระยะทางก็30กว่ากิโลนะครับตอนนี้ก็ทำมาเกินครึ่งแล้ว เพื่อป้องกันในเรื่องของน้ำท่วมนะครับถ้าน้ำมาแม่น้ำท่าจีนมากเนี่ยก็จะปล่อยระบายมาเส้นนี้ด้วย เพื่อบรรเทาไม่ให้ล้นฝั่งแม่น้ำท่าจีน
ครับคาดว่าอีก ระยะกี่วันก็จะเสร็จ
ก็อีกสักครึ่งเดือนน่าจะจบละ ครึ่งเดือนน่าจะจบเพราะว่ามีอีกหลายสายที่เราจะต้อง ไปทำเพื่อ รองรับ น้ำที่จะท่วมในปีนี้ฮะ
โอเค